อ่ะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะฮะจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Dragon Dogma 2 นะครับ เพราะตอนนี้ทำยอดขายทะลุ 3 ล้านชุดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ทางทีมพัฒนา Capcom นะครับได้ประกาศผ่านเพจทางการใน Twitter นะครับว่า Dragon Dogma 2 นะครับ ตอนนี้ทำยอดขายไปแล้วกว่า 3 ล้านชุดอย่างเป็นทางการ พร้อมขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ยังสนับสนุนเกมดังกล่าวกันต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่า Dragon Dogma 2 เนี่ยได้รับเสียงชื่นชมทางฝั่งสื่อวิจารณ์แล้วก็คนเล่นนะครับ แต่ว่าเกมดังกล่าวเนี่ยยังมีปัญหาด้าน performance นะครับ โดยเฉพาะทางฝั่ง PC ที่แบบว่าคอมแรงแค่ไหน ก็ยังเฟรมร่วงในเกมนี้นะครับทำให้การเล่นไม่ลื่นไหลไม่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งทีมงานสัญญาว่าตัวเกมจะมีการปรับปรุง frame rate ในอัปเดตในอนาคตต่อไปนะฮะสำหรับ Dragon Dogma 2 ครับ วางขายแล้ววันนี้นะครับผมใน PC PS5 และก็ Xbox Series นะครับ ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับผมนะฮะ แล้วก็ต่ออีกข่าวหนึ่งสำหรับเกมค่าย Capcom นะครับ ก็คือ Resident Evil Zero แล้วก็ Code Veronica ครับหรือว่าภาครีเมคกำลังอยู่ในการพัฒนานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณดัสโกเลมครับแหล่งข่าววงในเขาเคยบอกว่า RE ภาค Zero แล้วก็ภาค Code Veronica นะครับในแบบรีเมคตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา และก็มีทางสื่อจากทาง IGN นะครับก็มายืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าทั้ง 2 เกมกำลังอยู่ในการพัฒนาอยู่จริง ๆ และก็มีแผนจะวางขายในอนาคต ส่วนทาง Capcom ก็ยังไม่ได้มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสำหรับ Resident Evil Zero นะครับออกวางขายครั้งแรกในปี 2002 ครับบนเครื่อง GameCube เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้า Resident Evil ภาคแรกในเวอร์ชันปี 1996 นะครับ ส่วนทางฝั่งของ Code Veronica นะครับ ออกวางขายครั้งแรกบนเครื่อง Dreamcast ในปี 2000 นะครับ ซึ่งถ้า 2 ภาคนี้ได้รีเมคจริงๆ เนี่ย ถือเป็นการกลับมาในรอบ 20 กว่าปีเลยนะครับ และแน่นอนว่าตัวเกมก็ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสมัยใหม่ ซึ่งน่าจะถูกใจคนเล่นไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าหากมีเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผม หรือว่าข่าวคราวเกี่ยวกับเกม Capcom ทางผม PotaePUF ก็จะมาแจ้งข่าวให้ทราบในอนาคตนะครับแล้วก็ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Dragon Quest นะครับ เพราะ Square Enix เปิดตัวทีเซอร์สั้นเกม Dragon Quest 3 Remake HD 2D พร้อมยืนยันว่าลง PC PS5 Xbox Series และ Switch นะครับ ในงานเฉลิมฉลอง Dragon Quest Day ครับทีมพัฒนา Square Enix ได้ปล่อยทีเซอร์สั้นเป็นโลโก้เกม Dragon Quest 3 ที่บอกใบ้ว่าเกมนี้จะถูกรีเมคเป็นภาพกราฟิกสไตล์ 2D HD และยืนยันว่าเกมจะลงให้กับ PC PS5 Xbox Series และ Nintendo Switch นะครับ ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปตอนปี 2021 นะครับ ทาง Square Enix เคยมีการยืนยันว่าเกม Dragon Quest ใหม่ 5 เกมกำลังอยู่ในการพัฒนานะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Dragon Quest 12 นะฮะ The Flame of Fate และ Dragon Quest 3 Remake นะครับ ยังไงก็ตามครับผม เนื่องจากทีมงานไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกมเพิ่มเติมอะไรนะครับทำให้การประกาศทีเซอร์ครั้งนี้เป็นการยืนยันว่า Dragon Quest 3 Remake เนี่ยกำลังอยู่ในการพัฒนาจริงๆ ซึ่ง Dragon Quest 3 เนี่ยเวอร์ชันใหม่เป็นการเอาเกมเก่ามารีเมคเป็นภาพ HD 2D นะครับ คล้ายๆกับพวก Octopath Traveler Triangle Strategy และก็ Live A Live นะครับ ที่เป็นกราฟิกสไตล์แบบเรโทรแต่ว่าใส่เอฟเฟกต์สภาพแวดล้อมองค์ประกอบต่างๆ ให้เป็นเกมสมัยใหม่นะครับ ถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างบรรยากาศเกมคลาสสิกและก็งานภาพแบบสมัยใหม่นะฮะถึงแม้ตัวเกมยังไม่ประกาศวางขายนะครับ แต่ก็อย่างน้อยเนี่ยทำให้แฟนๆ Dragon Quest ก็น่าจะต้องรอกันอย่างใจจดใจจ่อนะครับว่า Dragon Quest 3 Remake ยังไม่โดนพับโปรเจกต์และยังมีโอกาสได้เล่นในอนาคตนะครับ ถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับแล้วก็ข่าวสุดท้ายครับผมวันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมยิงเกมใหม่นะครับก็คือ Call of Duty Black Ops 6 ประกาศลงเกมพาสแบบ Day 1 นะฮะ ทาง Activision นะครับได้ปล่อย trailer มาปลุกแฟนๆ Call of Duty กันก่อนแล้วนะครับผมสำหรับ Call of Duty Black Ops 6 พร้อมประกาศยืนยันว่าเกมนี้จะลงให้กับ Xbox Game Pass ตั้งแต่วันแรกที่เกมวางขายนะฮะ โดยตัวอย่างเล่นตัวที่ปล่อยมาเนี่ยไม่ได้เห็น gameplay อะไรนะครับ แต่ว่าทาง Activision จะเผย gameplay ให้เห็นกันเต็มๆ ภายในงาน Call of Duty Black Ops 6 Direct ซึ่งจะเริ่มงานทันทีหลังจากจบงาน Xbox Game Showcase ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 10 มิถุนายนเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ ซึ่งงานเกมนี้PotaePUF จะนั่งดูงานเกมนี้ด้วยนะครับผม ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครเป็นแฟนเกม Call of Duty ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะฮะคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้นะครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับPotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ